โดยประสบการณ์ของผมเองครับมีการเลือกอยู่สองอย่างครับที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกนะฮะแล้วมันจะมีผลต่อชีวิตของเรา ประการที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีประสบการณ์ขึ้นมาแล้วนะครับเลือกว่าสิ่งนี้มันดีต่อชีวิตของเราหรือไม่ ถ้าสิ่งนี้มันดีต่อชีวิตของเราให้เราเลือกสิ่งนั้นครับเลือกง่ายๆว่าสิ่งนี้มันดีต่อชีวิตของเรามันดีต่อเรามันสร้างพลังใจให้กับเรามันสร้างพลังบวกให้กับเรามันสร้างความสำเร็จให้กับเราได้มันสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับเราได้มันสร้างความสุขให้กับเราได้ สิ่งนั้นถ้ามันเป็นผลดีต่อเราให้เราเลือกสิ่งนั้นเอาไว้ครับ เมื่อเรามีประสบการณ์ในการเลือกแบบนี้เราจะพิจารณาได้ว่าในอนาคตสิ่งนี้เกิดขึ้นเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจของเราเพื่อจะพัฒนาตัวเราเองเพื่อจะพัฒนาจิตใจของเราให้มีความสุขเพื่อพัฒนาการลงมือทำของเราเพื่อพัฒนาชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับถ้าเป็นดีต่อเราเลือกมาไว้ในใจของเรา และในการเลือกประการที่สองก็คือว่าเลือกที่จะทิ้งไป บางอย่างนะครับมันเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเราพบเจอเป็นประสบการณ์ของเราแล้วมันไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับเรา